สำนักงานของบลาส นี่คือพื้นที่แรกที่นักเดินทางจะเจอในด่าน 906 สำนักงานของบลาสนั้นเป็นพื้นที่ขนาดเล็กและเป็นพื้นที่ที่บลาสใช้เวลาอยู่มากที่สุดในการอ่านหนังสือหรือรอแขกของเธอ พื้นที่แห่งนี้ประกอบด้วยโต๊ะทำงาน เก้าอี้ และชั้นวางของต่างๆ ที่มีหนังสือเล่มโปรด และผลงานที่ยังเขียนไม่เสร็จของบลาส ได้แก่ รูปของบลาสที่วาดและลงนามโดย E. Isles หนังสือที่ยังเขียนไม่เสร็จ Blas Guide to Comfort Food ม้วนหนังสือโบราณทั้งสองเล่ม The Book of the Moon Verse 1 และ The Score of Arx Hari หนังสือหลายเล่มที่เกี่ยวกับปรัชญามนุษย์ แผ่นเสียงหลายแผ่นตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 ห้องชาจะประกอบด้วยพื้นที่ครัวขนาดกลาง ประกอบด้วยเตาอบ ตู้ต่างๆ ที่มีชาหลากหลายประเภท และตู้ที่เต็มไปด้วยถ้วยและจานลายคราม รวมไปถึงเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร และหนังสือทำอาหารจำนวนมาก นี่คือที่ที่บลาสจะเตรียมชาและขนมปังกรอบ และบางทีก็อาจจะมีมื้ออาหารมื้อใหญ่สำหรับแขกของเธอ ชาของเธอนั้นจะใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงถึงจะสามารถดื่มได้ ในระหว่างนั้นบลาสก็จะพูดคุยกับแขกของเธอ โดยสอบถามเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ ตั้งแต่ชีวิตของพวกเขาไปจนถึงสิ่งที่น่าสนใจต่างๆ ด่าน 906 นั้นจะมีห้องนอนว่างอยู่จำนวนหนึ่ง ไว้สำหรับแขกของบลาส เธออนุญาตให้สามารถเปลี่ยนแปลงและจัดแต่งห้องได้อย่างอิสระ เพื่อรองรับสำหรับแขกของเธอ และตอบสนองความต้องการของพวกเขา ด้วยเหตุนี้ลักษณะของห้องจึงไม่มีลักษณะที่ตายตัว นักเดินทางคนไหนที่ได้รับบาดเจ็บ เขาจะถูกนำตัวไปยังห้องพักห้องหนึ่ง และจะมีบลาสคอยดูแลรักษาบาดแผลเหล่านั้น มีข่าวลือว่าถ้าอยู่ในด่าน 906 เป็นเวลานาน อาจจะส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์บางอย่าง แม้ว่าจะไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ การรายงาน หรือคำยืนยันใดๆก็ตาม แต่ข่าวลือเหล่านี้ก็แพร่กระจายออกไปทั่ว ว่ากันว่าปรากฏการณ์นี้อาจจะทำให้ระบบประสาทเสียหายอย่างรุนแรง สูญเสียความทรงจำ หรือในกรณีที่แย่ที่สุดก็เสียชีวิตเลย อาณานิคมภายในด่าน ในด่านนี้ไม่มีอาณานิคมหรือชุมชนใดๆ แต่มีนักเดินทางบางคนใช้เวลาอยู่ที่นี่เป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลย ทางเข้าและทางออก ทางเข้า วิธีเดียวที่จะเข้าสู่ด่าน 906 นั้น คือการลากนิ้วผ่านลายเซ็นของบลาสจากซ้ายไปขวา ผ่านหนังสือต่างๆ หรือเอกสารของเธอที่กระจัดกระจายอยู่ทั่ว backroom แม้ว่าในบางกรณีแค่เพียงสัมผัสก็สามารถไปได้แล้ว การลอกเลียนลายเซ็นของบลาสเพื่อจะเข้าสู่ด่าน 906 นั้นจะไม่เป็นผล ต้องเป็นลายเซ็นของบลาสตัวจริงเท่านั้น ทางออก การออกจากด่าน 906 นั้น คือการพูดกับบลาสอย่างสุภาพ เธอจะนำพาคุณไปสู่ทางออกที่สามารถเลือกได้ และจะเป็นด่านปลอดภัยทั้งหมด หรืออีกวิธีหนึ่งที่จะออกจากด่าน 906 คือการแสดงท่าทีหยาบคาย หรือเป็นศัตรูกับบลาส ถ้าในกรณีนั้นคุณจะถูกโนคลิปออกจากด่านอย่างรุนแรง และกลับไปยังด่านที่คุณมา ขอบคุณมากนะ ที่ผ่านมาฉันมีความสุขมากเลย คงถึงเวลาที่เธอต้องไปแล้วสินะ ถ้ามีโอกาสอีก วันหลังเราค่อยมาคุยกันอีกนะ